บัดน,นี้เป็นวันที่7กุมภาพันธ์2568ครั้งที่36ข้าพเจ้านางสาววัสมนุษนิลวานกรวัยแสงส่วนสาธยาพระสุธปรินละมุนเบญสางทวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังก,กบูชาและอาจารย์บูชาแอกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเจตลงข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรู้หรืได้มีสมาธิเจาะจงในอักขราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถอด หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุขคราคันชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสตาสุน,นันตสุสักขโมขะทังสักเคาเมจรุบเบคิริสิคารตเตจันตลริเควิมาณีทิเปรเทจากาเมตรุวันนาขะห์นีเคหาวัตถุมะฮิเคเตกุม,มาจายันตุเทวาชาลธา,าสาวิสามียักคคันทัพภะนาคาติทันตาสานิเกยังมุนีวะ รักวะจะนางสาวะโวเมสุนันต์ธรรมสวรรกาหลอยยัมพันตาธรรมสวรรกาหลอยยัมพันตาธรรมสวรรกาหลอยยัมพันตาสองบทปูชาพันธุ์ตระยรัตนะตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปุชยามาอิมินาสการเรนะทำมงอภิปุชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปุชยามาบทสามบทกราพารตะนตรัยอรหังสมาสบุตรพดกุขภะกควาพุทธังภะกควนตกระพิวะเทมี สว่างขาโตปัะกวดตาทมุทมังนมัสามีสุปฏิพันโนปัะกวดโตาสาวัสังโฆสังกังนมามี สี่บทสวดนับัสการสิทธิคาถามนโมทัสสะปองกตัวระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะปองกตัวระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะปองกตัวระโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาทาพุทธังสรณังกชามีธรรมังสรณังกชามีสังฆังสรณังกชามีทุติยมปิพุทธังสรณังกชามีทุติยมีธรรมังสรณังคชามีดุเตยมิสังฆังสระังกชามีตติยมปิพุทธังสรณังกชามีตติยมปิธรรมังสรณังกชามีตติยมปิสังฆังสรณังกชามี หบทสวดสัจจคิริยาคาถานัตถิเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสติเมหนตุสัพพะทานัตถิเมสรนังอันยังธัมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสติเมหนตุสัพพะทานัตถิเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสติเมหนตุสัพพะทานเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมมสุตังเอกังสามยังพระกวาสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิขุสังเขนัศทิงปัญจมัตเตหิพิขุใสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิสัาธหิจัลโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติปะขวันตังทัศนายาพิขุสังคันจับอาตโคจตุตุนางสาทาวาสากายกานังเทวานังเอตตาธาโทสิอายังโคพระกวาสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิขุสังเขนัศทิงปัญจมัตเตหิพิขุใสเตหิ สัพเพเหว่าระหันเตหิทธาสายหิจารโลกะธาตุูหิเทวตาเยูุเย็นนะสัตนิปติตาโหติปะกวันตังสัตสัานายาพิคุสังไชยะเย็นูนะไม่ยำปีเย็นนะปะกวาตา เณนปัสังกะเมยมมาอุปปัสังกะมิตวะปะกวโตสนิเกปันเจกะคาถาพาเสยามาติอาทะโคทาตาเทวตาเสยยาทาปินามาผลาวะาปุริโตสัมมันชิตังวาพาหัางป่าเสยปาสาเรยปสาหรือตังวาพาหัาง สามิเชย,ยะเอวเมวาสุทาวาเซสูเทวสุอันตระหิตาปะกวะโตปุระโตตาตุระหังสุอัโโตโคตาเทวตาปะกวันตังอาภีวาเทวาตาเอกามันตาอาถังสุเอกามันตังทิตโค,โคเอกาเทวาตาปะกวะโตสันนิเคอิมังคาทังอาภาษีมาหาสมโยปาวนนะสามิงเทวากายาสมะขตาอาคาตามัมหิอิมังธรรมะสมัมยังทักขิ ตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอัตโกอัปปราเทวาตาภะกบวันโตสันนิเกอีมังคายทั้งอตาตพาสีตัตตระพิขาวูสมะหังสูจิตตังอตานโนอุชุกะมังคังโสสารธิวเนตาน้คายตวะอินทริยานิรักันติปันทิปาติอัตโกอัปปราเทวตาภะกวนโตสันนิเกอีมังคาทั้งอาาสีเชตวะทีลังเชตวะปาลีคังอินทัคีลังอุหัจามา มะเมชาเตจารันติสุทาวิเมราจักคูมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโคอปาราเทวตาปะกุบันโตสันิกอีมังคทั้งอาาสีเยเกจิพูดทางสารนังคาตาเตนะเตคามิสันติอปายภูมิงอปายามานุสัง เทหังเทวกายยังปุริปุเรสันติตีอัทะโขภะกว่าภะคขุอมันเตสีเยปุเยนะพิเขาเวสัทสูโลกะธาตุสูเทวตาสันนิบริตาโหติตาาขตัมทัศนายาภิกขุสังคัญจาเยติเยปิเตภิกขเวอาเฮสุงอาตีตัมมัทนานัปหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะกขวันตานัมเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปริตาอาเฮสุงเซยทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอานา พระธรรมทานนางรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมเปียภะววันตานางเอตัาปารมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพาวิสันติเซยะทาปีไมฮังเอตระหีอาจิกิสามีภิกขเวเทวะกายานัง นามานิกิตตยิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิทเทศิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสุสาทุกังมานาสิกโรทถาพาศิสามิตีเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะกันโตปัจ,จัตสุงภะกวัวตาเอตาทาัโมจะศิโลกะมนุษย์กษามียตถกุม,มาสทัสษัต ตัทส,สิตาเยสิตาคิริขภารังปาหิตตาสัมาหิตาปุทุสีหาวะสะลีนาโลมะหังพาพิสัมผุโนโอทาตามานะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลายพิญโยปัจฉสเตปั ยัตตาวะเนกาปิลวัตเวอตโตอามันตายิสัทสาอวเกสาสนิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอัตตปมกะรุงสุตวาพุทธสาสาสนางเอซัมเตสัมปาตุระหูยานางอมนุสานาทสันนางอเปเกสาตามัทธคุงสหัสสังอัทังสัตตาริงสตังเอเกสหัสสานางอมนุสานามัทสุงอัปเเกนันตา มัทคุงทิสาสาภาปุลาอาหุงตัญจ่สัพพังอภิญยายาวาวะกิตวานะจักคุม,มาตตุอามันตะยิสัทาสาวะเกสะเสนระเตไท,ทยวากายาอภิกันตาเตวิชินาถาพิเขาวโวเยโวหังกิตายายิสามีคีราหอานุปุพโสสัตตาสหัสาวะยะขา,มมากุมากะปิเลวัทถวาที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโดมุม,มามานาพิกรุพี่กุนังสัมพิติงวะนัง จะสาหัสเหมาวัตายะคานานตะวันโนดีทีอิที่มันต์โตชุติมันโตวันโนวันโตยะสัตสิโนโมทามนาภิกาโมภิกุนังสมิติหัวนางซาตาคิราติสาหัสายะคานานตะวันนินูที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสัตสิโนโมทามนาภิกาโมภิกุนังสมิติหัวนางอิเจเตโซสละสาหัสายะคานานตะวันนินูที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสัตสิโนโมทามนาภิกาโมภิกุนังสมิติหัวนางเวสามิตาปัญจสตายะคานานตะวันนินูที่มันโตชุติ มันโตว,วันน้อมันโตยยสัสิโนโมโทมามนาพี่กมุพี่กุนังสมิติงหวัวนังกุมพิโรราชาคาฮิโกเวปุลัสสานิเวสนังพินโยนังสัตตาสหัสหสังยาขานางปายรุ ปาสติคุมพิโรราชาคาหิโขโซปาคาสมิติหงหัวนางบุริมันจ่าที่สังราชาทัตตารโทปัสาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายาสัสิโซปุตตาปิตาสาพาหโวอินธนามามหภาภลรายที่มันโตชุดิมันโตว,ว,นวันน้มันโตยสัสิโนโมธรรมนาภิกรุโมภิคุนังสมิติงหัวนังทากินันจ่าที่สังราชาวิรุโตตับปา สาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชยศสีโสปุตตาปิตาสาภาห้วินทนามามหาภาลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมานาภิกขุโมภิกขุนังสมิติงหัวนังปัจฉิมันจัติสังราชวิรูปปกโคภปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยศสีโสปุตตาปิตาสาภาห้วินทนามามหาภะลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมานาภิกขุโมภิกขุนังสมิติงันัง <c oughs> อุตตรันจทติสังราชากุเวโรตตตับปะซาสติยัขานางอธิปติมหาราชายศส,สิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทานามามหาภาลายที่มันตุชุติมันตุวันนวันัุยัสสิโนมุทธรนาพิกขม,มุภิกขุนังสมิติงวันังปุริมาทิสังทัตตารโถทักขิเนนาวิรวัวกะโก ปจิเมนาวิรูปโคคุเบโรตรรังที่สังยตาโรเตมหาราชามันตาจัตุโรทิสาททรมานาอัททางสุเววันเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาทาสามายากุเ,เคนทุเวเคนทุวิภูจาวิภุโตสหจันทนโนกรรมมาเศโทจากินนุมันทุนิขันทุจัก ปานาโทโอปมันโยจัดเทวสุตโตจะมาริโตจิตตเซโนโสคันผมนโคราชาชโ <c oughs> อาคูปัญจสิโคเจวะตัมพรูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหะราชุพิโมธรรมานาพิกมุพิกุนังสมิติงวะนางอาทาคุณะภาษานาคา เบสาลาสหาากกันจักากัมพลตัตตัสตระอากุปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตรา,าจาอากูนาคายาสาศสินโนเอลราวันโนมหานาคมโสปาคาสมิติงหัวนั่งเอนะคาราชเชคาสหาสาหารันติทิพาทิชาปักคิบวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวานามชาปตาจิตรสุปันนาอิติเท นาะนาะมังอภัยันยันตรานาคราชานามาสีสุปันตโตเคมอมกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุป,ปหายันตานาคาสุปันนาสราณะมะกังสุพุทธังวิชาว,วะชิระหัตเทนะสะบุทงังอสุราติติตตาพระ โรวสาวัดเซเตทิมันโตยะสสินุกัลละกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคาสาเวปจิติสุจิติจามหาราโทนมูจิสหามสตันจาภะอิปุตานังสพเวโรสพเวโรจานามกาสันนายตวะพลิงเซนางราหุพัทธมุขมุปาขามุงสมโยธานิพันธันเตพิกุนังสมิติงหันนาง อาปจัตเทวเทปัทวีจเตโชวายด์ตถาคามุงวาลุณาวาลุณาเทวาโซมาจายาสสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวยาสสินโนทัศเจติทัศธากายยาสพพินันตะวันนี้โดยที่มันตัวชุติมันตัวันนั้วันตัวยาสสินโนโมระมานาพิคมุพิคนังสมิธิของวะน้ำเวนุจัตเทวาสาหัสิล ลีจาอาสามารถจะเทเวยมาจัตสูปานิสาเทวาจันทมากุบุรคิตตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคุบุรคิตตานักขานิบุรคิตาวาคูมันทะวะลาหกา วัุนางวสโวเซโทสะโกปาคาปุรินทัตโตทัสเตทัสธากายาสะเพนนาตวันิโนที่มันตัวชุดนี้มันตววันนั้นมันตัวเยสสินโนโมทามนาพีมมพิคุนังสัติหัวนางอทาคุสหากูเทวาชลามคีสิขาริวอาริทกาจโรชาจาอุมาปุภานิภาสีโนวรุณาสหธรรมาจา อจ,จุตตาจารณีชก,ก้าสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวะสะวะเนสิโนทัศเดทัศถากายยาสัพเพนนานตวานิโนที่มันตวชุติมันตัว,ว,นว,นว,ตวันนวันตวยะสสิโนโม,มรามนาภิกขุภมมิกุนาภิติโมนังสมนามหามานามานุษามนุาสาสัมมาคิทาปทุสั ปัทุสิกาอาคูอาคูปโนปัทถุสิกาอาคูหารโยเทวาเยจารโลหิตตวศิโนปราคาภมาาปราคาอาคูเทวาเยสสิโนทัศเดรทธากายาสเพนานตวันิหนุที่มันโตชุติมันโวันนวันโตเยสสิโนมุตรมนาภิกโมภิกุนังสมิงวันนางสุกาอรุมหะอรุณาอาคูเวคะนาสาสหอาคาทัดตัดไคหาปามุคาอาคูเทววิจักขนาสัทธามตาหารักชาไมมิสกาจายา สัตสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัสติทัสเดท,ทัทสธากยาสัเพนอะนะตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตว,วันาวันโตยสสิสโนโนมทธมานาปีกมุปีกุณังสมิติวัน